รอบเดือนไม่ค่อยมา ปีหนึ่งอะมาน้อยกว่า 6 ครั้งอย่างเงี้ยไม่ปกติแล้วนะคะทำไมเธอดูแมนๆมีหนวดผิวมันมีสิวขึ้นมากจากที่ไม่เคยเป็น มีขนหน้าแข้ง ผิวหยาบบางคนเนี่ยผมร่วงแล้วก็หัวล้าน อันนี้คือสัญญาณของอาการ PCOS เป็นโรคที่เกี่ยวกับพฤติกรรมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากกว่าการติดเชื้อ พี่บีแนะนำให้ทาน probiotic ถามว่าทำไม เพราะว่า PCOS มันเกี่ยวข้องกับ 1. ความสมดุลของจุลินทรีย์ลำไส้ ถ้าเกิดไม่สมดุลเนี่ย มันจะส่งผลถึงประสิทธิภาพการทำงานของสมองผ่าน gut brain axis ดังนั้นเมื่อระบบตรงนี้ไม่สมดุล มันก็จะไปส่งผลถึงเรื่องฮอร์โมน และฮอร์โมนนี่แหละเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องถุงน้ำรังไข่หลายใบเขาจะมีสายพันธุ์2 strain หรือ2สายพันธุ์นะคะ ซึ่งสายพันธุ์แรกคือตัวแลคโตบาซิลลัสเนี่ยตัวนี้ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องฮอร์โมนอยู่แล้ว แต่ TA ตัวนี้เขาจะเก่งในเรื่องของลดไขมันคอเลสเตอรอลน้ำตาล น้องๆที่เป็น PCOS ลดน้ำหนัก ลดไขมันออกไปคอเลสเตอรอลออกไปได้ 5% ของน้ำหนักตัวเนี่ยอะไรอะไรจะดีขึ้นหมด นี่คือกลไกธรรมชาติวิธีเดียวสำหรับน้องๆที่เป็น PCOS